ไอ้ที่เราบอกจะได้เป็นมนุษย์หรือเทวดานี้นี่คิดเองไปเชื่อเขามาไปฟังเขามานะผมทําบุญทุกวันเลยไปวัดนะใส่บาตรถวายสังฆทานถามว่านั้นคือเหตุปัจจัยที่ผู้เจ้าบอกว่ารอดจากนรกเหรออย่างเห็นนะแล้วโยมทําทานเนี่ยนะให้ทา,ทานเนี่ยโยมวางจิตอย่างไรเออ คนที่ไม่เคยฟังพุทธวจนะยอมให้ทานมาจนแก่จนเฒ่าเนี่ยวางจิตถูกหรือ,อยังพ้นนรกไหมให้ทานอย่างไรปรรนิพานได้เออเคยได้ยินไหมไม่เคยใช่ไหมเนี่ยไม่เคยอาตมาก็ไม่เคยเหมือนกันอ่ามาเคยก็เพราะพุทธวจนะนี่แหละนะมาเจอพระสูตรเรื่องทานนะเรื่องทานนี่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้เนี่ยนะเป็นอริบุคคลได้ ถ้าถ้ามีการให้ทานแบบไหนมีการให้ทานในแบบที่เจ็ดถ้าให้ทานหกแบบวางจิตหกแบบเนี่ยยังไม่พ้นนรกอืมอา่าให้ทานแล้วไม่พ้นนรกแนละ้วให้ไปทําอะไรแล้วเนี่ยใช่ไหมให้ทานมันก็ต้องอยากพ้นนรกกสีใช่ไหมอืมพระสารีบุตรถามพระพุทธเจ้าว่าให้ทานอย่างไรมีผลใหญ่อันนี้สงญ่ ให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอัน,นิสงส์ใหญ่พูุ้ทธเจ้าบอกว่าสารีบุตรคนบางคนในโลกเนี่ยให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เคยคิดบ้างไหมแบบนี้เคย็นะมุ่งการสั่งสมให้ทานหวังผลนะคิดว่าเราตายไปแล้วจะได้สวยผล ดีมะดีได้แค่ดีส่วนหนึ่งนะได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอน,นิสงส์ใหญ่มีพู้เจ้าตรัสกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาเลิกทางปัญญายังไม่มีภูมิปัญญาตรงนี้เลยต้องมาถามพระพุทธเจ้าว่าให้ทานอย่างไรเนี่ยได้อน,นิสงส์ใหญ่ด้วยคนวางจิตแบบนี้คือแบบที่หนึ่ง เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่งลุบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีพโคมไฟแก่สมณะหรือพรามณ์ครั้นพวกนี้ตายแล้วได้ไปเกิดเป็นอะไรพระองค์บอกได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะดีไหมโอ้ดีฟังแล้วดูดีแต่ตามต่อให้จบพระองค์เนี่ยไม่จบแค่เทวดาดูด้วยว่าเทวดานั้นตายแล้วไปไหนต่ออืม พระอ,องค์บอกว่าเทวดาผู้นี้เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขายังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามีกลับมาไหนกลับมาสู่กรรมภพกรรมภพมีอะไรนรกกัมเนดฌานเปลววิสัยมนุษย์เทวดากรรมภพนะต้องมาสู่ห้าคตินี้นั่นคือไม่พ้นนรกนั่นเองเห็นไหมแบบที่สองไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพนันไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สุดผลของทานนี้แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีทําไปเถอะให้ทานมันดีคิดแค่นี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงแต่หลังจากตายจากดาวดึงก็มาเป็นอาคามีไม่พ้นนรกอีกนะแบบที่สามไม่คิดแบบแรกไม่คิดแบบสองแต่คิดว่าคิดว่าอะไรนะแบบแรกหวังผลใช่ไหม อแบบสองไม่หวังผลนะให้ทานเป็นการดีแบบสามทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทํามาอย่าให้เสียประเพณีอ่าพวกนี้มาเกิดเป็นอะไรนะจาะตุมหาราชิกาดาวดึงยามาพวกนี้มาเกิดในชั้นยามาอืมเห็นะแต่หลังจากสินกส้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่หลังจากตายไปแล้วเป็นอะไรอาคามีอีกไม่รอดนรกอีกอีกพวกหนึง่งไม่คิดสามแบบ คิดแบบที่สี่บอกว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าวันนี้พวกเรามาทําทานเราโอ้สงสารสมณะจังท่านไม่หุงหากินนะท่านเข้าสู่อาชีพขอทานเราหุงหากินได้ไหนะเราทําทานไปถวา,ายท่านฟังก็ดูดีใช่ไหมพวกนี้ก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนะอ่าชั้นอะไรชั้นดุสิตอืมแต่หลังจากตายจากชั้นดุสิตแล้ว พ้นอรกไหมไม่พ้นอีกพวกหนึง่งนะคิดคล้ายๆกันไม่คิดสี่แบบแรกแต่คิดแบบที่หนะ้าคนบางคนหิ้ววินโตมาวันเนี้ยอาจจะไม่ได้มีศรัทธามาแต่บอกว่าเมื่อวานไปดูหมอบอกอีกสามเดือนจะตายนะอ่ะนะเข้บอกให้ไปถวายสังฆทานให้ไปทําทานนะนี่เชื่อหมอดูใช่ไหมเลยหิ้ววินโตมาวันเนี้ยนะอ่าแสดงว่า ยังไม่ได้มาด้วยศรัทธาในพระพุทธรธรรมพระสงค์ใช่ไหมอืมแต่ศรัทธาบวกปริพาชโชกเดลตีลัทธิอื่นเขาพูดมาหรือสีโยคียอะไรเนี่ยอ่าพวกนี้ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหมือนกันได้ไปเกิดเป็นเทวดาชัน้นนิมานราดีอืมแต่หลังจากตายแล้วก็ไม่พ้นนรกอีกพวกหนึง่งพวกนี้เขาไม่คิดทุกแบบที่กล่าวมาแต่ก็คิดว่า ให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสุขใจเคยมีคนสอน,นแบบนี้เคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันเนะาะให้ทานไปเถอะมีความสุขใจก็พอแล้วอย่าไปเอาอย่างอื่นเลยใช่ไหมอืมดีไหมดีดีแต่ดีไม่จบไม่พ้นรกอีกพวกนี้พระผู้มีพระภาคตรัสกับสารีบุตรว่าจะมาเกิดเป็นเทวราเหลาปาลนินปาลนิมิตวาวสวัตติ เป็นเทวดาชั้นที่หกชั้นสูงที่สุดในชั้นกรรมภพแต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินส้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขายังเป็นอาคามีไม่พ้นนรกอีกเห็นนะดังนั้นการวางจิตหกแบบแรกไม่พน้นนรกไปใช่ไหมแบบที่เจ็ดแบบสุดท้ายพระองค์บอกว่ารอดนี่พวกนี้ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตเออ พอฟังแล้วทํำยังไงอ่ะก็ยังทําไม่เป็นใช่ไหมอาณาฟังแล้วอ่านเราก็ยังทําไม่เป็นนะเออเอ้ผู้เจ้าบอกให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตหรือปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตเนี่ยมันทํำยังไงเพราะพวกนี้หลังจากตายแล้วเนี่ยจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวาน,านันชั้นพรมเลยนะขึ้นชั้นพรมเลยและหลังจากตายจากพรหมกายิกาเขาจะเป็นอะไร ยังไม่อาหารหันต์อาาคามีพระศาสดาตรัสบอกกับพระสารีบุตรเขาจะเป็นอนาคามีอริรบุคคลขั้นที่สามอริบุคคลขั้นที่สามมีคุณสมบัติอย่างไรจะผุดเกิดขึ้นอีกคราวเดียวแล้วจปะปริณิพานนี่เห็นไหมการให้ทานแล้ววางจิตถูกต้องแบบนี้โยมเนี่ยสองคนเนี่ยีิวินโตมาหนึ่งถวเท่ากันเนี่ยคนหนึ่งวางจิตไม่ถูก ไปเป็นแค่เทวดาแล้วไปนรกต่อคนนึงวางจิตถูกต้องไปเป็นพรหมกิจกาแล้วอนาคามีอีกหนึ่งคราวแล้วปรินิพานอย่างไหนดีกว่ากันอย่างนี้ดีกว่าจริงไหมอ่ามันแค่โยมมีองค์ความรู้คือมีสุตตะในคำของพระศา,ศาสดาถึงการวางเจตนาของเราการวางจิตวางเจตนาว่าให้ทานเนี่ยเราให้ทานครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะวางจิตอย่างไรวงหวังผลไหม ผูกพันไหมนะไม่เอานะวันนี้เราก็คนในประเทศยอมคิดว่ารู้พระธรรมข้อนี้เยอะไหมไม่เยอะเพราะว่าทำทานแล้วก็โอ้โหตามไล่ล่าทานนี้กันนะใช่ไหมเออไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงส่งผลไหมแค่ไหนอย่างไรใช่ไหมล้วก็อธิษฐานกันออ้ยขอให้ลูกได้เป็นโน่นเป็นน,น,น,นี่ใช่ไหมเยอะแยะเลยใช่ไหมเนี่ย หวังผลในทานจริงไหมทั้งนั้นเลยใช่ไมืมนี่แหละออธิษฐานได้แต่จะเอานิพพานไหมล่ะใช่ไหมอธิษฐานก็อธิษฐานได้อยู่นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการอธิษฐานนั้นจะสําเร็จถ้าสร้างเหตุถูก5้าะระการนะศรัทธ,ธาศีลสุตาจาคาปัญญาอืมแล้วโยมตั้งจิตอธิษฐานจิตจเจริญจิตเนี่ย ผู้เจ้าบอกจะสำเร็จแต่ถ้าโยมไม่สร้างเหตุตรงนี้นะไม่สําเร็จเพราะการอ้อนวอนอธิษฐานไปเถอะ